สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องกุ้งน้องอายนะคะ จะมาแนะนำนะคะ
ค่ะ
เจ้าตัวสุดหล่อคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ Toyota Vellfire ค่ะ เครื่อง 2.5 ค่ะ เป็นตัว Z Edition ค่ะ ปี 2019 ค่ะ มาในราคาพิเศษด้วยนะคะกุ้ง
ไฟหน้าเนี่ยให้มาเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED นะคะ ไฟท้ายก็เป็น LED แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีไฟ daytime running light นะคะ แบบ LED ด้วยไฟ
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ
ใช่ก็คือจะให้ความแบบดูดีเนาะรถแบบว่าในราคาที่ราคาระดับนี้แหละ เขาก็จะมีไฟ
ค่ะ
daytime มาให้นะคะ แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นคือเซอร์ไพรส์มากๆก็คือให้ระบบไฟหน้านะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวกันนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ sequential นะคะ สังเกตง่ายๆจะเป็นแบบว่าเหมือนคลื่นนะวืบวืบเห็นไหม เห็นไหมสวยเลยคันนี้ กระจังหน้าเขาให้มาแบบว่าโคตรโคตรหล่อเลยนะคะบอกตรงไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ล่างสุดเลยก็ถือว่าให้มาเยอะให้มาเยอะมากนะคะ
เรื่องของไฟไม่ต้องห่วงค่ะ อันนี้เขาให้มาจัดเต็มมากๆ
ใช่
บอกเลยว่าคันนี้ล้อเดิมๆเลยค่ะ เป็นล้อแม็กค่ะ ขอบ 18
สังเกตง่ายๆ ตัวท็อปไม่ท็อปสังเกตที่แม็กนะคะ ถ้าแม็ก18
ค่ะ
แปลว่าตัวท็อปนะ ถ้ารองลงมาเนี่ยก็คือจะไม่ใช่ตัวท็อปแล้ว
กระจกเนาะ
กระจกแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวก็คือจะอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ
กระจกมองข้างค่ะ เป็นสีดำเหมือนกับตัวรถเลยค่ะ
แล้วก็จะให้กันสาดมา แล้วก็ด้ามจับจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มี กันรอยด้วย
ค่ะ
เปิดให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้คือเปิดเนาะ เราก็คือกดดันปุ๊บมันก็จะเปิดแบบว่าอัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ
เวลาปิดนะคะ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะต้อง
ดึงเหมือนเดิม
ดึงปิด แต่ว่าตอนนี้ก็คือแค่กด นี่นะคะ
ใช่
แบบไง เป็นไงก็คือแบบว่า
เป็น ประตูไฟฟ้าประตูดูดแล้ว
ไม่ต่างจากเอาผ่านเลยนะหล่อหล่อสวย
ค่ะ
แต่อันนี้จะให้ทรงสปอร์ตมากกว่า
ด้านหลังของเขานะคะ ก็เป็นทรงรถตู้เนาะก็จะเป็นเรียกว่าไงเป็นทรงสี่เหลี่ยม เป็นทรงกล่องเนาะแล้วก็จะมีนี่ตัวสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะสำหรับรถตู้คันนี้
เจ้า Vellfire เขาพับเบาะได้ด้วยนะพี่ไอ่
ใช
คันนี้บอกเลยว่าพับเบาะได้แบบว่าเท่มาก นี่นะคะแล้วเราก็ดันเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์นะ จะมีสัญลักษณ์สีขาวก็คือจะเป็นให้มันตรงล็อกเนี่ย เราปรับยังไงก็ให้มันเลื่อนมาตรงกันปุ๊บแล้วเราก็ยกตรงนี้ดึงขึ้นยกได้เลย เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้อันนี้นะคะมุมนี้นะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปก็เป็นการล็อกปุ๊บนี่เท่านี้เอง ก็คือสามารถ
เพื่อที่จะบรรจุของได้เยอะๆเนาะกระเป๋าเดินทาง 3-4 ใบนี่ได้แน่นอน
ใช่ ใช่ คือมันโอเคเลยนะก็คือแบบว่าไม่ว่าเราจะขนอะไรมันก็ยังขนได้ในคันนี้ก็คือจบอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีโหมดกันหนีบด้วยนะคะ เอาง่ายๆเดี๋ยวกุ้งทำให้ดูเนาะ สมมุติว่านี้มันปิดออกมาปุ๊บเราค้ำไว้
ทำไว้
นิดเดียวเองนะ นิดเดียวมันก็จะดันขึ้นอย่างนี้เลย
ใช่
เจ้า Vellfire เนี่ยเขาใช้พลาสติกน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นหนังหมดเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ตรงฝั่งประตูก็เป็นหนังเหมือนกันค่ะ
หุ้มด้วยหนังหมดเลยพลาสติกจะใช้น้อยมาก ใช่ แล้วก็มาตรวัดความเร็วนะคะ เป็นแบบ optical แล้วนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะจะมีไฟอ่านหนังสือสำหรับเบาะนั่งแถวที่2ด้วย ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจอ Android แล้วนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้เลย เดี๋ยวกุ้งกดให้ดูเนาะ เราเข้ามานะคะ ถ้าเราเชื่อมอินเทอร์เน็ตเราจะเข้าโคมได้เลย แต่อันนี้ก็ไม่ได้เชื่อมไว้นะ แล้วก็ลูกเล่นเขาเยอะมากจริงๆนะ อันนี้จะเป็นช่องเนี่ย อันนี้กุ้งไม่แน่ใจว่าเขาไว้ใส่อะไรนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยเป็นกำมะหยี่เราสามารถใส่เครื่องเพชรเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขามีฮีตเตอร์มาให้ด้วยนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นปรับเย็นปรับร้อนได้หมดเลยนะ เฉพาะ2คู่หน้าเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เรามาดูกันตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แก้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูภายในรถเนาะ เล่นๆเนาะ อันนี้จะเป็นช่องใส่แก้วนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราเปิดได้2ฝั่งเลย
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
นี่ ใช่
ค่ะช่
เปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
องใส่ของเขาก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ
นี่ แล้วก็ใครที่ชอบนั่งแล้วแบบว่ารถครอบครัวเนี่ยใช้กันหลายคน ตรงนี้มีปรับเซตนะคะ
ค่ะ
ปรับเซตที่นั่งได้3เบอร์เลย เราจะปรับไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แอร์เราเป็นแอร์แบบว่าสองฝั่งนะคะ ก็คือปรับแอร์ได้อุณหภูมิ2ฝั่งเลย เลือกได้เลยว่าฝั่งนี้อยากจะร้อนฝั่งนี้จะเย็นได้หมดเลยนะคะ โอเค พวงมาลัยเขาให้มาแบบว่าไม่ถือว่าแข็งเกินไปนะคะ คนขับถือว่านุ่มมากๆ แล้วก็เจ้า Vellfire เนี่ยเขาให้อารมณ์แบบว่าไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนนั่งนะคะ ให้อารมณ์แบบว่าขับสบายเหมือนกัน เพราะว่าเขาตั้งใจขับ เขาตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เป็นรถครอบครัวด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเจาะกลุ่มตลาดทั้ง2กลุ่มเลย
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเบาะของเขานะคะเป็นเบาะเหมือนเรียกว่าเบาะโรงหนังเบา
เบาะมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ใช่ค่ะเพื่อเป็นการซับเนาะกะ
ใช่
เวลานั่งเดินทางไกลๆนี่ก็ไม่มีปวดเมื่อยแน่นอนค่ะมี
อารมณ์เหมือนโรงหนังเคลื่อนท่
ใช แล้วก็มีปรับเบาะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างของเราด้วยเนาะ
ี่ มีช่องใส่แก้วคือจริงๆกุ้งชอบช่องใส่แก้วนี้มากเลยนะ
ใช่ค่ะก็จะมีอย่างละที่
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะ มันจะเป็นช่องใส่แก้วไปเลย ไม่มีปิดไม่มีขยับได้อย่างเงี้ย อันนี้เขาทำมาเอาแบบว่า
ค่ะ
สมมุติว่าเราไม่ได้วางแก้วเนี่ย เราก็จะปิดไปเพื่อให้มันดีไซน์แบบดูเรียบหรู
หลุดใช่ค่ะ
แล้วก็ไฟตรงนี้พี่ไอายเขาให้มาถึง 16 เฉดสีเลยนะคะพี่ไอาย อันนี้ก็คือจะมีซันรูฟเปิดมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะจะมีสองตอนเนาะเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง
ใช่ แต่ตอนหน้าเนี่ยเขาจะเปิดกระจกไม่ได้นะ เขาจะยกได้อย่างเดียว
ใช่จะเป็นแบบ
จะเปิดก็ใช่
เป็นรับลมเนาะ
ใช่ รับลมอย่างเดียว ถือว่าโอเคนะ ให้ความ luxury มากๆซึ่งแบบว่าจริงๆมันไม่ต่างกับเอาผ่านเลยนะแต่ว่าราคาลงมาเยอะกว่า
ค่ะ ต้องบอกเลยว่า ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าเบาะฝั่งซ้ายนะคะปรับได้เยอะมากแล้วก็ปรับเบาะสำหรับคนที่แบบอยากพักผ่อนอยากนอนแล้วยังไม่มีคนนั่งฝั่งคนขับคันนี้เขาปรับเบาะหน้าไปได้สุดเลย
ใช่ ใช่ พี่ไอายอันนี้ปรับพักเท้าให้คนดูดูหน่อยเลยค่ะ
ได้ค่ะ ต้องบอกว่าห้องโดยสารเขาใหญ่มากๆ
กว้าง แล้วก็ให้
ใช่ค่ะ
มีเครื่องนาโนด้วย นาโน กล้องอาจจะแพนไปไม่เห็นนะ แต่ว่าเครื่องนาโนเนี่ย บอกเลยว่าเขาให้มาไว้จับกองฝุ่น พวกฝุ่นบนอากาศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คือจับแล้วก็ให้ฝุ่นมันหล่นลงไป
ด้านหลังเขาก็ต้องบอกว่า มีทั้งฝั่งคนขับเนาะ
อ่ะใช่
ที่นั่งแล้วก็มีตรงกลางแล้วก็จะมีด้านหลังอีกนะคะสำหรับที่แบบสมมุติเราไม่ได้ใส่ของก็สามารถแบบให้คนเข้าไปนั่งได้อีกอะค่ะอันนี้ก็พื้นที่เขาเยอะมากๆนะคะ
ใช
เราต้องดูค่วามใหม่หรือไม่ใหม่นะคะเบาะยางด้านล่างของเขานะคะด้านล่างของเขาใหม่มากๆเหมือนไม่เคยใช้งานเลยต้องพูดอย่างนี้
คันนี้ ใช่ คันนี้ให้แอร์แบ็กมารอบคันเลยนะคะให้เยอะมาก
ค่ะ ช่องใส่ของก็
อัน
เยอะ
นี้จะเป็นไฟอ่านหนังสือค่ะพี่อายมุมนั้นเลย
ค่ะ
ถือว่าโอเคมากเลยนะขออนุญาตย้ำเตือนกันอีกนิดนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่รถอะไรคะพี่อาย
ค่ะ Toyota Vellfire ค่ะเครื่อง 2.5 ค่ะเป็นตัว ZG Edition ค่ะปี 19 มาในราคา 2,890,000 บาทค่ะ
ใช่ราคาก็น่าโดนมากๆคันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครดิตอย่างเงี้ยเราจะสามารถฟรีดาวน์ได้ไหมอาย
ใช่ ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีเครดิต
ต้องลอง
ใช่เราต้องลองใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามีเครดิตอ่ะคันนี้มันจัดได้เต็มจัดได้เกิน
ต้องมาลองก่อน ก็คือได้เงินเหลือใช่ไหมคะโอ้สุดยอด
ใช่ค่ะหรือว่าจะเครดิตไม่ดีหรือว่าเครดิตดีคันนี้ก็ผ่อนสูงสุด72งวดค่ะงวดละ เริ่มต้นที่ 49,000 บาทค่ะอันนี้ก็ลอง
ถือว่าไม่เท่าไหร่นะพี่อายถ้าสำหรั่บคนที่ใช้กล้าซื้อเนี่ย
ใช แล้วต้องบอกว่าได้รถใหม่ขนาดนี้ค่ะก็คุ้มมากๆนะคะอันนี้เป็นจอ
ใช่
Android เนาะจะเชื่อมต่อกันนะคะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง่เลยนะคะ
ใช ก็คือเราไม่ว่าเราจะดูอะไรก็คือจะไปออกด้านนั้นได้เลย
ใช่ใช่เลย
เข้า YouTube ไปดูแต่ว่าตอนนี้กุ้งไม่ได้เชื่อมเน็ตนะกุ้งจะเปิดประมาณให้ดูมาพูดเรื่องของแถมดีกว่าเฉพาะรายนี้นะเราให้เฉพาะรายนี้นะ
โอเค ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะเขาให้รับประกันเครื่องบวกเกียร์มา1ปีเต็ม
1 ปีเต็มนะคะแล้วก็ขอนิดนึงให้เคลือบแก้วไปด้วยใครอยากได้เฉพาะขอรายนี้นะกุ้งให้เคลือบแก้วไปเลยอันนี้เดี๋ยวไปขอเจ้านายส่วนตัว
ใช่ฟรีไปเลย ค่ะ
<laughs> แต่ว่าขอให้ไปก่อนนะคะเคลือบแก้วนะคะแล้วก็ให้น้ำมันเต็มถังก่อนออกเลยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะ
ใช่ ก็คือเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ก่อนใช่ค่ะแล้วก็ก่อนออกนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเรามีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ใช่เครื่องเกียร์นะคะ แน่นอนนะคะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะที่จะรับรถเนาะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อโรคหรือว่าอะไรนะคะเรามีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไว้ให้แล้วเรียบร้อย่ค่ะลูกค้าที่จะเข้ามาหรือว่าสนใจรถอยากสอบถามเรื่องรถนะคะติดต่อเบอร์
ใช
083-222-2203 ค่ะ ก็โทรมาถามข้อมูลปรึกษากันก่อนได้นะคะใช่คน
ใช่ ถ้าให้ดีก็บอกว่ามาจากน้องกุ้งแล้วก็น้องอายนะคะเราก็จะคอยบริการเต็มที่แน่นอนนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะหรือถ้าไม่สะดวกมาเลยจริงๆเรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะใช่ก็คือไม่ว่าจะสนใจรถคันไหนโทรมาสอบถามทำเรื่องไว้เราไปส่งรถถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
สบายใจ ค่ะ โอ้สุดยอดมากพี่อาย เราลากันก่อนนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ